สวัสดีครับ สวัสดี FC นะครับก็พบผมอีกครั้งนะครับ เปอร์ บ้านบึงนะครับ เนี่ยวันนี้ผมมีพระชุดย่อยๆนะมาส่องกันนะครับ สองสามเหรียญนะครับ ก็จะเป็นเหรียญพระวอ พระตานะครับอันนี้เหรียญพระวอ พระตา เหรียญปู่เจ้ามเหศักดิ์นะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อคูณนะครับ นี่เป็นปี22นะครับหลวงพ่อคูณนะครับ เดี๋ยวเริ่มเหรียญนี้ก่อนนะครับ เหรียญนี้เป็นเหรียญ ทางสายอีสานนะครับ เป็นหลวงปู่ขาวนะครับปลุกเสกนะครับ หลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ จังหวัดอุดรธานีนะครับนี่ เขาเรียกเหรียญพระวอ พระตานะครับ นี่ก็จะมีเขียนบอกนะครับ พระวอ พระตานะครับนี่พระวอ พระตานะครับ หลวงปู่ขาวนะครับปลุกเสกเหรียญนี้นะครับ ก็ เขาออกแบบได้สวยงามนะครับเหรียญนี้นะครับ ผมก็เคยเอามาลงในคลิปนะครับ เอามาลงในคลิปนะครับ ออกแบบได้สวยงามนะครับ แล้วก็ มีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ ปลุกเสกโดยหลวงปู่ขาวนะครับวัดถ้ำกองเพลนะครับ สวยเดิมคลาสสิกนะครับ แบบนี้นะครับ ผมชอบนะครับ ใครมีนะครับ เอามาขายผมได้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็เล่นกันอยู่1,000 กว่าบาทนะครับ สวยๆก็พันนะครับ1,000 กว่าบาทนะครับ แบบนี้ก็หย่อนหย่อนนิดนึงนะครับ หย่อนสวยนิดนึงนะครับ แต่คลาสสิกดีนะครับ นี่ เหรียญนี้นะครับ เหรียญปู่เจ้ามเหศักดิ์นะครับ ปู่เจ้ามเหศักดิ์ เหรียญนี้จะมี2พิมพ์นะครับ พิมพ์คอขีดกับคอไม่ขีดนะครับ ตรงนี้จะมีขีด ตรงเนคไทสามเหลี่ยมตรง คอของท่านตรงนี้นะจะมีขีด แต่ในนี้ไม่ขีดนะครับ ถ้ามีขีดจะเป็นบล็อกนิยมนะครับ ถ้าไม่มีขีดแบบนี้ก็จะเป็นบล็อกธรรมดา ก็ปลุกเสกโดยท่านพระอาจารย์วันนะครับ พระอาจารย์วันนะครับ นี่ พระอาจารย์วันนะครับ วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมนะครับ เป็นคนสร้างนะครับ นี่ปลุกเสกนะครับ เหรียญปู่เจ้ามเหศักดิ์นะครับ รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรก เหรียญพระวอ พระตาก็รุ่นแรกนะครับ นี่ ก็หลวงพ่อคูณนะครับ หลวงพ่อคูณปี22นะครับ ปี22นะครับ ปี22ต้องเล่น เหรียญหนานะครับ เหรียญหนาแบบนี้นะครับ เหรียญหนา นะครับ เหรียญหนา นี่นะครับ ก็จะมีบล็อก หอยาวกับหอสั้นแบบนี้นะครับหอหีบตรงนี้จะมีหางยาวลงมาแล้วก็หอสั้นแบบนี้นะครับ ก็จะมี2บล็อก ที่เล่นกันนะครับ ปี22นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาส่องเหรียญแรกกันเลยดีกว่านะครับ เหรียญพระวอ พระตานะครับ เหรียญ ปลุกเสกโดยหลวงปู่ขาวนะครับ วัดถ้ำกลองเพลนะครับ นี่ เขาแกะพิมพ์ได้แบบ สวยงามจริงๆนะครับแกะพิมพ์ได้สวยนะครับดูใบหน้าของท่านนะครับใบหน้าของพระวอ พระตานะครับ จะมี เหมือนจริงนะครับเหมือนจริงเลยนะครับแกะได้คมสวยงามนะครับแบบนี้ นี่ใครมีนะครับส่งมาขายนะครับผมรับเช่าอยากได้นะครับอยากได้ ดูพื้นเหรียญจะมีเส้นรัศมีวิ่งนะครับ แผ่กระจายด้านนอก ดูชุดของท่านนะครับเป็นตารางนะครับตารางคมนะครับคมชัดนะครับ คมชัดนะครับนี่ ตารางลึกคมชัด พื้นเหรียญมีเส้นรัศมีวิ่งแผ่กระจายนะครับ แบบนี้เป็นเบสิกพระแท้นะครับ เบสิกของพระแท้โดยทั่วไปนะครับ นี่ พื้นเหรียญจะมีเส้นรัศมีวิ่ง ออกด้านนอกนะครับ ตามชุดของท่านจะเป็นลาย คมชัดลึกนะครับนี่ ใบหน้าดวงตาเส้นผมนะครับคมชัดลึก นี่ดูง่ายนะครับโอเคเดี๋ยวดูด้านหลัง นี่ตัวหนังสือนี่ เป็นแท่ง คมชัดนะครับเป็นแท่งคมชัด นี่ เป็นแท่งคมชัดแบบนี้นะครับ มีเส้นรัศมีนะครับวิ่งเหมือนกันนะครับแผ่กระจายด้านในออกด้านนอกนะครับ ตามตัวหนังสือนะครับตามตัวหนังสือ แล้วก็ถ้าสังเกตดีๆจะเป็นคล้ายๆเงานะครับ เงาของท่านนะครับโผล่มาด้านหลังนูนลงมานะครับ นะครับแถวๆนี้นะครับจะเป็นเงา นี่นูนลงมานะครับนูน เป็นเงานะครับเป็นเงาออกมาทะลุออกมาด้านหลังนะครับ เป็นมัลติบล็อกนะครับ นี่ รุ่นแรกนะครับรุ่นแรกสร้างปี18นะครับ ประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับใครมีเอามาขายผม หูเหรียญจะเล็กๆแล้วก็มีรอยปิ้นเป็นธรรมชาติแบบนี้นะครับ นี่ เล่นกันอยู่พันกว่าบาทนะครับ โอเคนะครับ ผ่านไปนะครับ2เหรียญพระอาจารย์วันนะครับ นี่ ถ้าเป็นบล็อกนิยมตรงคลองท่านจะมี เส้นนะครับจะมีเส้นนะครับ จะมีขีดนะครับอันนี้ไม่มีนะครับ ลักษณะใบหน้าดวงตานะครับคมชัดนะครับ ดูชุดนะครับ ลึกคมชัดนะครับ นี่ แล้วก็สังเกตพื้นเหรียญจะมีเส้นวิ่งนะครับ นี่เส้นสายฝนวิ่งนะครับ นี่ พื้นเหรียญจะมีเส้นวิ่งนะครับ โอเคนะครับตัวหนังสือคมชัดนะครับ พื้นเหรียญแถวๆนี้มีเส้นวิ่งนะครับเห็นไหมครับ นี่ ด้านหลังนะครับนี่ตัวหนังสือคมชัดนะครับเป็นแท่งนะครับ คมชัดเป็นแท่งนะครับ ตัวนี้ก็รุ่นแรกนะครับปี20นะครับ ปี20นะครับปลุกเสกโดยท่านพระอาจารย์วันนะครับอุตตโมนะครับ วัดถ้ำอภัยดำรงธรรมนะครับจังหวัดสกลนครครับ นี่ ท่านก็เป็นเกจิสายกรรมฐานอีกรูปหนึ่งนะครับ หูเหรียญรูเจาะ มีรอยปิ้น ธรรมชาติแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวตัด ที่เป็นธรรมชาตินะครับนี่ สวยๆก็เล่นกันพันกว่าบาทนะครับ ลืมให้ดูตัวตัดเหรียญนี้นะนี่ ตัวตัดธรรมชาตินะครับ เหรียญจะหนานะครับเหรียญหนามาก นะครับตัวตัดธรรมชาติแบบนี้นะครับ เหรียญพระวอ พระตานะครับ สุดท้ายหลวงพ่อคูณนะครับ นี่ ถ้าดู ดีๆนะครับแถว เขาว่าหน้าแตกนะครับตรงนี้จะมีรอย จะมีเส้นวิ่งนะครับใต้นอนเนนตรงนี้จะมีเส้นวิ่ง เส้น ขนแมววิ่งลากยาวนะครับจะมีทุกบล็อกมีทุกเหรียญนะครับ ส่วนมากจะมีนะครับ ถ้าเป็นปี22 นี่จะมีเส้นวิ่งนะครับ พื้นเหรียญนี่เส้นวิ่งเยอะนะครับถ้าเป็นปี22นะครับ นี่ พื้นเหรียญนี่เส้นวิ่งเยอะ เห็นไหมครับตามข้างหู ตัวหนังสือจะคมชัดนะครับ ตัวหนังสือนะครับจะคมชัด นี่ แล้วมีเส้นวิ่งนะครับ นี่ ข้างๆใบหูของท่านนะครับจะมีเส้นวิ่ง ดวงตาจะไม่มีเม็ดตานะครับ จะไม่มีเม็ดตานะครับ นี่ โอเคนะครับ ด้านหลังนะครับ นี่ส่วนมากจะมีเส้นนี้นะครับจะเห็นแตกยาวๆนี่เส้นนี้จะยาวนะครับ นี่ ตัวหนังสือคมชัด พื้นเหรียญเรียบตึงนะครับตัวหนังสือคมชัด รูเจาะหูเหรียญนะครับ ธรรมชาตินะครับ โอเค ด้านข้างนะครับจะหนานะครับ ด้านข้างจะหนาแล้วก็ตัวตัดธรรมชาตินะครับ โอเคนะครับก็หวังว่า จะเป็นประโยชน์นะครับ ก็ใครมีแบบนี้นะครับผมรับเช่านะครับใครมีก็ส่งมาขายให้ผมนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ